บินไปเสริมจมูกที่เกาหลี คุณคิดว่าต้องใช้เงินเท่าไหร่ ค่าตั๋วเครื่องบิน ค่าโรงแรม ค่าทำจมูก รวมๆแล้วราวๆ สามแสนสี่หมื่น บาทค่ะ แต่เดี๋ยวก่อนนะคะ นั่นคือค่าทำจมูกเมื่อ สิบ ปีที่แล้วค่ะ ที่สำคัญปุ๊กต้องเสียเวลา เพราะว่าต้องลาหยุดงานหนึ่งอาทิตย์ แต่นี่คือสิ่งที่ปุ๊กได้กลับมาสวัสดีค่ะ ชื่อปุ๊กลุก ศศิธร สุนทรสารทูลค่ะ ใช่ค่ะ ปุ๊กเคยผ่านการทำจมูกมาแล้ว แต่ไม่ใช่ที่ไทยค่ะ ปุ๊กบินไปทำถึงเกาหลีด้วยเทคนิคปิดค่ะ ค่าใช้จ่ายตอนนั้นอยู่ราวๆ สามแสนสี่หมื่น บาทค่ะ เอาจริงๆตอนนั้นปุ๊กก็สามารถทำเทคนิคนี้ที่ไทยได้ในราคาหลักพัน แต่ปุ๊กก็เลือกที่จะบินไปทำที่เกาหลีค่ะ และที่ทุกคนได้เห็นไปก็คือผลลัพธ์จากการทำจมูกที่เกาหลีของปุ๊กค่ะ บอกตรงๆว่าปุ๊กผิดหวังมากนะคะ เสียทั้งเงิน เสียทั้งเวลา เสียทั้งความรู้สึกด้วยค่ะ จริงๆปุ๊กเคยทำจมูกเทคนิคปิดที่ไทยมาแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนั้นมีปัญหาคือจมูกสั้นค่ะ แล้วก็งุ้ม ก็เลยบินไปแก้ที่เกาหลี ซึ่งการไปที่เกาหลีเนี่ยก็คิดว่านวัตกรรมที่เกาหลีเนี่ยจะดีกว่าที่ไทยนะคะ แล้วก็คนไทยส่วนใหญ่ตอนนั้นก็นิยมที่จะบินไปทำที่นั่นด้วย ปุ๊กก็เลยตัดสินใจบินไปทำที่เกาหลีค่ะ หลังจากที่ปุ๊กทำจมูกไปได้ สิบ ปีนะคะ ก็เริ่มมีปัญหาปลายงุ้มตกลงค่ะ ปลายจมูกเริ่มบาง เห็นซิลิโคนมากขึ้นนะคะ แล้วก็จมูกมีการรัดแกนมากขึ้นค่ะ ก็จะเห็นขอบซิลิโคนค่อนข้างชัดค่ะ หลังจากที่ปุ๊กตัดสินใจว่าจะต้องแก้จมูกนะคะ ปุ๊กก็เริ่มศึกษาหาข้อมูล ดูคุณหมอแล้วก็ดูรีวิวจากคลินิกต่างๆค่ะ ก็มีการเปรียบเทียบอยู่ สองถึงสาม คลินิกนะคะ ก็ตัดสินใจทำกับคุณหมอภูวิทย์ค่ะ ที่ ALINE Clinic และเหตุผลที่ปุ๊กเลือก ALINE Clinic นะคะ ก็คือหนึ่งเลยคุณหมอค่ะ คุณหมอเนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญแล้วก็เป็นแพทย์โดยตรงนะคะ ที่จบด้านหูคอจมูกมา ปุ๊กเลยรู้สึกมั่นใจค่ะ แล้วก็ดูจากรีวิวนะคะ ที่มีการรีวิวคนไข้ระยะยาวค่ะ ก็จะเห็นว่าสวยกันทุกคนหลังจากทำไปนานๆแล้วนะคะ ก็รู้สึกมั่นใจคุณหมอภูวิทย์ค่ะ และที่สำคัญนะคะ ปุ๊กเลือกคลินิกที่อยู่ในโคราชค่ะ เพราะว่าปุ๊กเป็นคนโคราชนะคะ ก็เลยทำใกล้บ้านค่ะ การทำใกล้บ้านเนี่ยมันดีตรงที่เวลาเรามีปัญหาอะไรหรือว่าอยากปรึกษาคุณหมอเพิ่มเติมอะไร เราก็สามารถมาหาคุณหมอได้ตลอดค่ะ
สวัสดีครับ ผมหมอภูวิชศัลยแพทย์ตกแต่งใบหน้า ALINE Clinic ครับครับสำหรับปัญหาในเคสนี้นะครับก็คือมีลักษณะของจมูกที่งุ้มลงนะครับซึ่งสาเหตุเนี่ยเกิดได้กันอยู่สองอย่าง อย่างแรกเลยนะครับตรงบริเวณของสันของซิลิโคนเดิมเนี่ยที่มีลักษณะการเหลาแบบเหมือนมีความโค้งนูนขึ้นมา เมื่อระยะเวลาผ่านไปมีการรัดแกนเกิดขึ้น ความโค้งนูนในนี้ก็เห็นชัดขึ้น อย่างที่สองเลยนะครับก็คือลักษณะขาของตัว L ของตัวซิลิโคนนะครับค่อนข้างสั้น ตัวนี้เองเนี่ยเมื่อระยะเวลาผ่านไปนะครับทำให้ปลายเนี่ยงุ้มลงแล้วก็ไม่พุ่งครับสำหรับในเคสนี้นะครับหมอก็เลือกเทคนิค open แบบไฮบริดลงแผลแบบ open เลยนะครับพอเปิดเข้าไปปุ๊บก็เห็นลักษณะของผนังกั้นจมูกเองเนี่ยที่มีการบิดอยู่เล็กน้อยเนื่องจากว่าซิลิโคนไปกดทับหมอก็ตัดเอาตัวที่มันโค้งงอของตัวผนังกั้นจมูกออกมา แล้วก็ใช้กระดูกหลังหูเนี่ยเอามาร่วมกันนะครับ สองอย่างนี้ก็คือกระดูกกั้นกลางจมูกกับกระดูกหลังหูเนี่ยเอามาเป็นเสาตรงปลายจมูกให้ใหม่นะครับแล้วก็รองอีกชั้นหนึ่งด้วยเนื้อเยื่อหลังหู ตรงส่วนบริเวณสันจมูกเองเนี่ยหมอก็ตะไบทำให้ด้วยนะครับแล้วก็เหลานะครับซิลิโคนนะครับให้เรียบนะครับให้มีความพอดีกับตัวบริเวณสันให้มากขึ้น แล้วก็วางลงไปนะครับให้ได้มีความ slope ปลายพุ่งตามที่ต้องการ ผลลัพธ์หลังทำนะครับก็จะมีความละมุนนะครับมากขึ้นจะเป็น slope ปลายพุ่งนะครับปลายเนี่ยไร้ซิลิโคนแล้วก็ปลอดภัยครับ
หลังจากแก้จมูกกับคุณหมอภูวิทย์นะคะ รู้สึกว่าหน้าเปลี่ยนค่ะ อันดับแรกเลย หลังจากที่ออกจากห้องผ่าตัดมานะคะ ก็รู้สึกว่าหน้าเปลี่ยนทั้งๆที่จมูกก็ยังดูบวมอยู่ ดูช้ำอยู่นะคะ แล้วก็จะมาเปลี่ยนอีกทีก็คือตอนที่ถอดเฝือกแล้ว ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงค่อนข้างชัดค่ะ หลังจากตัดไหมก็จะดูว่าจมูกเป็นทรงมากขึ้นนะคะ และ feedback จากคนรอบข้างนะคะ หลังจากที่ปุ๊กทำมาหลายๆคนค่ะ ก็บอกว่าหน้าปุ๊กดูละมุนมากขึ้น จากที่เป็นคนหน้าดุนะคะ ก็กลายเป็นหน้าหวานขึ้น soft ขึ้นนะคะ แล้วก็หลายคนเนี่ยพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยค่ะว่าแท่งนี้เป็นแท่งที่สวยที่สุดตั้งแต่ทำมาค่ะ และสำหรับใครที่อยากเสริมจมูกนะคะปุ๊กอยากแนะนำให้เลือกคุณหมอก่อนเลยค่ะ จริงๆแล้วนะคะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องบินไปทำจมูกไกลถึงต่างประเทศนะคะ หรือว่าบินไปไกลแบบต่างจังหวัดค่ะ อยากให้ทำใกล้บ้านนะคะ เพราะว่าที่บ้านเราเนี่ยก็มีคุณหมอดีๆเก่งๆค่ะ และที่สำคัญคุณหมอภูวิทย์นะคะ ก็จบศัลยแพทย์ตกแต่งมาโดยตรงค่ะ แล้วก็มีความเชี่ยวชาญเทคนิคจากเกาหลีด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะทำให้เราสวยได้ แนะนำคุณหมอภูวิทย์ค่ะ คุณคนใหม่ที่มั่นใจกว่าเดิม ที่ ALINE Clinic